คุณแม่ไว้ใส และตัวแม่แห่งวงการ โห เจ้าจรัสสมกับเป็นราชินี ออร่ากระจายจนใครๆก็แสบตา Sorry นั่นไง เหรอสลับตัวกันแล้วอ่ะ เออนี่ค่ะ ส่งขยะ เออมาจากไหนกันเลยเนี่ย มาแล้วจ้า ส่วนเนี้ยลูกของคุณผู้หญิงนะคะ เอ่อ นั่นอะไรอ่ะ หอเงินเป็นฟ่อนๆเลย เรื่องเนี้ยดูทำแม่งทำแม่งนะเนี่ย ไงชาว TikTok ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์ เออสงสัยคงจะไม่ชอบกันใช่ปะ โถ คิดออกแล้วแป๊บนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะลูกรัก นี่คือพี่บี้ TikToker ดาวรุ่งพุ่งแรง โย่แคเร่ผมจะทำให้คุณดังเองมา ถึงเวลาทำคอนเทนต์แล้วจ้าปังแน่ใช่ไหมคะพี่ขาเริ่มเลยจ้าฮัลโหล เลิศ สำเร็จ และโพสต์เจ๋ง ไปละแล้วเจอกันนะจ๊ะ วันว่างที่แสนน่าเบื่อ เอออยากมี ไอโฟน ไว้เล่น TikTok แบบเพื่อนบ้างจังเลย เออต้องมีให้ได้สิแค่นี้ก็สำเร็จแล้ว ไอโฟน กล่องลัง แต่ออกมาไม่ปังซะเท่าไหร่อะ โถลูกเหรอ หนูอยากได้ของจริงอะค่ะคุณแม่ ใจเย็นนะจ๊ะลูกเชื่อใจแม่ได้ เออดูท่าไม่น่ารอดอะเอานะเชื่อแม่สิ นี่แน่ สวยปังอลังเวอร์สวยกว่าเซลฟี่เองซะอีกนะจ๊ะยังไม่หมดแค่นี้นะม้วนม้วนแล้วก็ เย้ง หรอ เหมือนส่งอีเมลอุ๊ยมีส่งกลับมาด้วยเหรอ หัวใจมามี รสสุดา มาดื่ม afternoon tea กันดีกว่านะคุณบาร์บี้นี่คุณกาด นี่เป็นหุ่นเชียวคุณกาด ผมไม่อยากเล่นครับ เฮ้ยก็ได้ เอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้ยุ่งจริงๆเลยอะ ธุรกิจของเรากำลังทำกำไรได้พันล้านเลยนะแจ๋วฮัลโหล ค่ะโห แม่ค่ะแม่ค่ะแม่กำลังยุ่งอยู่กับธุรกิจพันล้านนี้อย่าเพิ่งมากวนได้ไหม เชอะ ไม่ต้องห่วงค่ะแม่ หนูจัดการเอง ดูนี่ซะก่อนสิ <laughs> เฮ้ยยายตัวแสบแสบมาก แว่นผมด้วยเหรอ อยากได้ก็วิ่งมาเอาสิ <laughs> อย่านะ อย่า อย่าทำแบบนี้ <laughs> ผมยอมแล้ว ยอมจริงเหรอ Afternoon tea เนี่ยดีจริงๆเลย <laughs> ฟินจริงๆนะ จืดมากด้วย ชนแก้วหน่อย อืม กินให้อร่อยนะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจูลี่ วันนี้เราจะมาแจกแจ็คพอตง่ายๆ เพียงแค่คุณได้เลข ยี่สิบสาม คุณจะได้กินแมคโดนัลด์ตลอดชีวิตค่ะ <gasps> แม่เจ้า นี่มันกินทั้งชาติเลยก็ไม่หมดอ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มีอาสาสมัครไหมเอ่ย เออเออหนูค่ะหนู หนูเองอ๋อเธอเหรอ ได้เลยจ้ะ เอาละค่ะ เชิญขึ้นมาเลย ทางนี้นะคะ ขอให้ถูกทีเธอจ้าพระคุณ ขอให้ได้ยี่สิบสามเออยี่สิบสาม โอเคค่ะ ได้เบอร์ยี่สิบสี่โถ่ ยี่สิบสี่ได้ไง บ้าเอ้ยแค่เลขเดียวแท้ๆเลย ไม่เป็นไรจ้ะ ไว้วันหลัง เออนี่เธอรู้อะไรมะ ฉันน่ะคือตำรวจ กฎหมายว่าอย่างไงทุกคนก็ต้องว่าตาม และตอนนี้ฉันก็เป็นตำรวจที่ใหญ่ที่สุด ตอนนี้เลขยี่สิบสี่เป็นเลขรางวัลแล้วอ่างั้นก็ได้ รีน่าชนะไปเลยจ้า ได้กินแมคโดนัลด์ตลอดชีพเลย เย้ <laughs> ขอบคุณนะคะแม่ขา อืม เย้ฉันชนะแล้ว นี่ไม่มีใครอัปเดตตอนนี้เลยเหรอเนี่ยว่าเขาเปลี่ยนเลขแล้วสวัสดีค่ะเออคือฉันขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะฮะเออนายไม่ใช่คนชนะแล้วเหรอ เอาดอกไม้มานี่เลย เฮ้ย เหลือดอกเดียวก็ยังดี อ้าว นี่เธอบ้าเอ้ยโอ้สงสารคนเนื้อจังเบย ซุปเปอร์แมนจะกอบกู้โลกแล้วจ้าโอ้เท่ชะมัดเลย หล่อขนาดนี้อยากเจอจุงอ่ะ ทุกอย่างเรียบร้อย ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ ซุปเปอร์แมน นี่คุณ เอ่อ มาได้ไง ตัวจริงเสียงจริงปะเนี่ย ใช่ครับ ตัวเป็นๆเลย คือผมชอบคุณ ว้าว มาจูใจอะไรกันตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมจัดการมันให้ราบคาบเลย คอยดู ไม่ต้องอ้อมมือ มาสู้กันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย โดนฉันจัดการแน่ซุปเปอร์แมน นี่มัน <laughs> งานเต้นเหรอ นึกว่าจะสู้กันซะอีกเถอะ อะไรอะ เอ่อถ้าเกิดว่าดูความหล่อของผมจนพอใจแล้วก็ ก็กลับบ้านไปได้แล้วไปมาสวีทกันต่อนะจ๊ะที่รัก เอ่ออุ้ยหมดเวลา เอ้าเช่ามาแค่สามสิบนาทีเองเหรอ ผมต้องทำภารกิจให้สำเร็จครับ ขอบคุณที่มาช่วยนะครับคุณนินจาแต่เด็กพริ้วมากเลย เออนี่ค่าแรงฉันรวยแล้ว เฮ้ยเบื่อเบื่อเบื่อ น้ำโค้กหน่อยดีกว่า นาย ใช้แผนนี้เลยดีมากรีน่ากินอิ่มแล้วก็ต้องแบ่งเพื่อนบ้างนะ ได้เวลาความสนุกแล้ว อาฮ่าระบายสีแดงให้ทั่วเลย <laughs> เลิศโดนเราจัดการแน่ ขอดื่มอีกทีแล้วกันนะลุคนี้เหมาะกับเธอมากแซ่บเลย มาขอถ่ายรูปหน่อยสิ <gasps> ปังมากตอนนี้เธอดังระเบิดระเบ้อไปแล้วนะ นี่พวกเธอทั้งสองคนทำอะไรลงไปอ่ะ แล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือนล่ะจำไว้เลยใครบังอาจมาแกล้งคุณหนูคะ เออคือคือคือผมขอโทษอ่ะ เตรียมตัวไว้เลย ได้เวลาเสริมสวยแปลงโฉมครั้งใหญ่ สวยน่ารักทั้งสองคนเลยคนใน TikTok จะต้องชอบแน่ <laughs> สมน้ำหน้าพวกนาย ฮัลโหลป๊าป๊าโอ้ฟุตบอลสนุกเชียวอ่ะนี่นี่วันเสริมสวยแห่งชาติค่ะถึงเวลาฉ่ำโบ๊ะอ่ะ อยู่ในซาลอนทั้งวันเลย แต่งหน้าปัดขนตาปัง ฮ่า ปีก่อนอ่ะมันแย่มากเลยอ่ะ ไม่ต้องห่วงปีเนี่ยพ่อจัดให้เองโอเคค่ะพ่ออ่าม้วนขึ้นแบบนี้นะ ฟุตบอลเข้าประตู yes นี่มันขนอะไรอ่ะ สวยปังเลยไหมคะคุณพ่อ เออที่สุดเลยลูก ต่อเลยนะคะ โอเค ถึงเวลาเมคอัพแล้ว จัดมาเลยค่ะขอแบบหรูหราหมาเห่า สวยเป๊ะเช้งกันได้เลยนะลูกนะเอาละ ผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย นี่มันหายนะสุดๆเลยโยโฮ วันนี้เอมี่รับบทโหดเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ที่ดุสุดๆฉันจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนเอาขนมเข้าไปแน่ครูขาแค่ชื่อวิชามันก็น่ากลัวแล้วนี่เธอ เออค่ะเธอกล้าได้ยังไงเอาขนมเข้ามาเนี่ยฮะสืยไม่กล้าค่ะ เอามานี่เลยเออฉันจะรอดไหมเนี่ยค่ะครู นี่เธอเอาขนมมาวางไว้ตรงนี้เลยนะ <laughs> อ๋อได้ค่ะ อันนี้ค่ะ วันนี้เทรซี่รับบทเป็นตำรวจสาวแถมยังเป็นแม่ของรีน่าอีกต่างหากเธอกำลังทำเคสที่ยากเอาการอยู่เลยนะตอนนี้บอกรายละเอียดไม่ได้จริงๆค่ะ ในตอนนั้นเองรีน่าก็สลับภาพคนร้ายเป็นภาพของคุณครูวิทย์ซะเองอะ แม่คะแม่คนนี้หรือเปล่าที่แม่กำลังตามหาอ๋อใช่เหรอมังจ๊ะแม่ไปทำงานก่อนนะ yes สมน้ำหน้าครูบ้าเอ้ยมาดูกันว่าแผนของเราจะได้ผลมะ นี่เธอเข้าห้องได้แล้ว โอ้ครูขา ระวังนะวันนี้จะสวยเอานะคะครู <laughs> นี่คุณคะ หันหลังมา คุณชื่ออดัมส์หรือเปล่า คุณถูกจับแล้ว มานี่เลยไปโรงพักกัน สาวๆครูพวกเธอน่ะโดนจับแล้วนะเฮ้ย ห้ามเอาขนมเหรอบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยกฎพวกนี้หายไปซะ เย้ ไปเอาขนมกันเลยดีกว่ายินดีด้วยนะสาวๆในที่สุดก็ได้กินขนมสักทีอ่ะอืมน้ำตาลนี่มันอร่อยสุดๆเลยใช่ high five <laughs> ดิง ฮะเกือบลืมวันเกิดแม่ไปซะสนิทเลยอ่ะต้องรีบเตรียมของขวัญซะแล้วสิ เอ่อก่อนอื่นต้องแอบจิกเงินแม่ซะหน่อย <laughs> แม่รวยอยู่แล้วนี่นา เอ่อแล้วจะเปิดยังไงอะ ตู้เซฟเนี่ยล็อกแน่นมากเลย ถ้างั้นก็ต้องทำแบบนี้แหละเฮ้อไม่ได้ผลเหรอ ปังปัง โฉยเซ็งอะ ฮะ เจ๋งเป้ง <laughs> เปิดแล้ว เอามาให้หมดเลย เยี่ยมอะจะซื้ออะไรดีนะ อ๋ออย่างนี้ดีกว่ารีน่า อย่า โอ้เดี๋ยวก็โดนแม่ด่าหรอก Happy Happy Birthday ค่ะมามี <laughs> รับรองว่าแม่ต้องชอบแน่นอน <laughs> ก็เงินแม่เองอะฮะ เออทำไมแม่ไม่ชอบหรอกเหรอ ไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะนะฮะโอ้ไม่เงินฉันหายไปไหนหมดอะ อุตส่าห์เก็บมาทั้งปีขอบริจาคสักคนละบาทสองบาทนะจ๊ะ Happy Birthday นะคะแม่ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะ แล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่โชคดีนะทุกคน <laughs>